สวัสดีค่ะพี่น้องทุกทุกคนนะคะ วันนี้พี่น้อง ข่อยไปในเมืองมา ข่อยก็เลยซื้อ เบอร์เกอร์มาพี่น้อง สิย่างบาร์บีคิวสิเฮ็ดบาร์บีคิวมื้อนี้ค่ะ ซื้อเบอร์เกอร์กับข่อยหมักหมูไว้ ข่อยหมักหมูไว้ก่อนข่อยออกไปเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ หมูสามชั้นข่อยสิไปย่าง กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง นี่เขากำลังนึ่งข้าวเหนียวนะคะ กำลังนึ่งอันนี้คุณยกข้าวเย็นใส่ นึ่งข้าวเหนียว ว่าสิตำบักหุ่งพร้อมหรือสิตำแจ่วกับบ่จักมันคือจังหลายอย่างแท้บุ สิตำบักหุ่งบ่หรือสิตำแจ่วกินกับ หมูย่างกับบ่จักดอกค่ะ เดี๋ยวนึ่งข้าวเหนียวจักแป๊บก็เด้อพี่น้องเด้อ จังสิออกไปย่างกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนย่างพุ่นละเนาะพี่น้องนึ่งข้าวเหนียวจักพักก่อนจักแป๊บให้มันสุกก่อน จังสิ ไปเบิ่งตอนย่างเนาะค่ะ พี่น้อง จุดเตาก่อน ถ่านเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนนั้น มัน ถ่านมันไหม้มันแดงมันอีหยังแล้วค่อยมาย่าง เบิ่งตอน เพิ่นพร้อมสิย่างแล้วเนาะค่ะ นี่หาตะจุดให้ถ่านเพิ่นติดก่อน ไฟกำลังลุก เดี๋ยวให้ถ่านติดก่อนเนาะพี่น้อง ถ่านเพิ่นติดเพิ่นแดงพุ่นละนั่นเลยย่างเนาะค่ะ จ้าพี่น้อง ระหว่างรอถ่านให้มันติดเนาะค่ะข่อยก็สิปอกบักหุ่งข่อยสิตำบักหุ่งกินกับ ไอหมูย่างกับข้าวเหนียวเนี่ยแหละค่ะพี่น้องมาปอกเปลือกก่อนแล้วก็สับบักหุ่งเนาะค่ะไว้ตำเนาะ พี่น้อง นี่แหละข่อยสิตำแค่นี้พอเนาะค่ะข่อยบ่ตำหลายข่อยกินคนเดียว ต้องประหยัดประหยัดพี่น้องบักหุ่งหน่วยซ้ำนี่แหละข่อยซื้อมามื้อนี้ นี่แหละข่อยสิตำเดี๋ยวไป เบิ่งตอนตำบักหุ่ง แล้วข่อยสิไปย่างบาร์บีคิวเนาะค่ะพักไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะแค่นี้แหละ พี่น้อง กำลังย่างหมูคนลงหมูแล้วค่ะ ย่างหมูก่อน นี่ค่อยเอาเห็ด ลงย่างแล้วนะคะ พอย่างหมูสุก แล้วค่อยยังเทียนไปตำบักหุ่งพี่น้อง พอย่างหมูและย่าง หมูสุกแล้วก็ย่างเบอร์เกอร์ก่อน ค่อยไปตำบักหุ่งเนาะค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปค่อยย่างพี่น้อง อันย่างไฟแห้งแล้วก็สิไหม้ สิบ่สุกเนาะค่ะ นี่แหละ ค่อยเป็นค่อยไป เรื่อยๆ เดี๋ยวย่างสุกแล้วก็สิมาหั่นใส่จานให้เบิ่งเนาะค่ะ ไฟแห้งแล้วก็สิไหม้พี่น้องเอ้ย นี่นะพี่น้องสุกแล้ว นี่นะพี่น้อง อันนี้ข้อยสิหั่นซิมเบิ่งซื่อเนาะค่ะ แซ่บ สุกแล้ว แซ่บพี่น้อง นี่เบอร์เกอร์พี่น้อง กำลังย่าง หมูสุกแล้วจ้ะ อันนี้หมูเฮาเนาะ สุกแล้วหมู เดี๋ยวข้อยสิไปตำบักหุ่งพี่น้อง ข้อยย่างเบอร์เกอร์สุกแล้วข้อยสิไปตำบักหุ่ง แล้วข้อยสิมากินกันนะคะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง
I break everything.
ข้อยสิขอจบวิดีโอนี่ คลิปนี้เท่านี้เนาะค่ะ ข้อยสิขอโตกินข้าวเนาะค่ะ ไปตำบักหุ่งมาพี่น้อง
Mm.
นี่แหละค่ะ เด็กน้อยกำลังกินเนาะค่ะ กล้องข้าวเหนียวข้อย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ลาไปเท่านี้แล้วค่ะ สวัสดีจ้า